สินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคล เงินก้อนใหญ่สมัครง่าย ไม่ต้องค้ำครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มีสินเชื่อจากธนาคารกรุงศรีดีๆมาฝากเพื่อนๆกันนะครับผม ก็จะเป็นสินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคลนะครับ ที่สามารถจะได้รับเงินก้อนใหญ่ สมัครง่ายและไม่ต้องค้ำนะครับผม ตอบรับกับความสุขและความต้องการของคุณ ในโอกาสพิเศษหรือเผื่อไว้พร้อมรับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนได้ทันทีครับผม โดยสินเชื่อตัวนี้นะครับจะมีอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สาม เดือนแรกสำหรับพนักงานที่รับเงินเดือนผ่านธนาคารกรุงศรีอยุธยา สิบจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบสอง เดือนแรกสำหรับพนักงานที่มีคุณสมบัติตามที่ธนาคารกำหนด และ สิบสองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบสอง เดือนแรกสำหรับเจ้าของกิจการที่มีคุณสมบัติตามที่ธนาคารกำหนดครับผม โดยสินเชื่อตัวนี้นะครับก็จะฟรีค่าธรรมเนียมจัดการเงินกู้ ค่าอากรสแตมป์ กู้ง่ายไม่ต้องค้ำ วงเงินสูงสุดอยู่ที่ สอง ล้านบาทนะครับ ดอกเบี้ยคิดแบบลดต้นลดดอก เลือกผ่อนได้สบายนาน สิบสองถึงหกสิบ เดือนนะครับผม โดยวงเงินกู้สูงสุด ห้า เท่าของรายได้ แต่ไม่เกิน สอง ล้านบาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สมัครในช่วงนี้นะครับผม ก็จะได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ รับกระเป๋าฟรีไปด้วยนะครับผม คุณสมบัติเบื้องต้นของผู้สมัครนะครับ ก็จะต้องมีอายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปี รายได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของธนาคารกรุงศรีอยุธยา โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้นะครับผม เป็นพนักงานที่มีรายได้ประจำรวมต่อเดือนตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป กรณีที่มีรายได้รวมตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง สองหมื่น บาท สงวนสิทธิพิจารณาเฉพาะลูกค้าเก่าที่เคยได้รับอนุมัติสินเชื่อส่วนบุคคลจากธนาคารกรุงศรีแล้วนะครับผม เจ้าของกิจการมีรายได้หรือรับยอดขายต่อเดือนเฉลี่ยขั้นต่ำ สองแสน บาทขึ้นไป อายุการทำงานหรืออายุกิจการนับตั้งแต่วันจดทะเบียนนะครับ มีอายุตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไปครับผม มีหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้ทั้งที่บ้านหรือที่ทำงานนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถที่จะโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center หนึ่งห้าเจ็ดสอง นะครับผม และนี่ก็เป็นข้อมูลสินเชื่อดีๆที่นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ให้กดติดตามช่องของเราได้เลยนะครับ ทางช่องก็จะนำข่าวสารดีๆ มาแจ้งให้เพื่อนๆได้รับทราบกันเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ